ทุก ถุงอันนี้เราใช้ถุงหกคูณสิบสองนะครับเลี้ยงไว้ชุดนี้ประมาณน่าจะแปดเดือน แต่หมายความว่าทั้งหมดนี้แปดเดือนทั้งหมดไหมมันมีแปดเดือนอยู่ชุดหนึ่งประมาณน่าจะเกินน่าจะครึ่งหนึ่งอะเกินแล้วครับนี่มีหน่อทุกถุงครับนี่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงอยู่กับแปลงขายของลุงนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ในวัดเลยครับปะวิเวการามนะครับตอนนี้มีคนสอบถามกันมาเยอะว่าลุงมีไผ่ซางหม่นนะแบบไหนกันบ้างมีแบบนี้ครับ แบบทั่วไปคือถุงขนาดสี่คูณเก้านะครับความสูงก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับนี่ นี่ทั่วไปก่อนนะครับเป็นยังไงบ้างก็คือมีรากแน่นๆนะครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับที่ทั่วไปนะครับนี่บางถุงก็มีหน่อแล้วบางถุงก็รากแน่นๆนะครับนี่ น้ำหนักต่อถุงก็ประมาณใกล้ๆสองโลนะครับแบบนี้นะครับเวลาเราใส่ไปในรถเนี่ย สองพันสองร้อย เต็มที่แล้วครับเนี่ยปิกอัพเสริมแหนบนะครับแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งซึ่งอ่าแบบนี้เหมาะกับใครเหมาะกับเกษตรกรตัวจริงครับ หรือไม่ก็ท่านที่จะเอาไปขายอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือเกษตรกรที่เขาเรียกว่าเสาร์อาทิตย์หรือเกษตรกรที่เราไม่ได้อยู่เฝ้าสวนนะครับนี่แบบนี้ครับ อ่านี่ดูนะครับนี่ สูงริ้วเลย นี่นะครับแล้วก็เป็นถุงใหญ่อันนี้ถุงถุงขนาดทั่วไปนะครับนี่ถุงใหญ่ นี่แบบนี้นะครับนี่อีกแบบหนึ่งครับเราเรียกว่าถุงใหญ่ยักษ์ นี่ครับ ทุก ถุงอันนี้เราใช้ถุงหกคูณสิบสองนะครับเลี้ยงไว้ชุดนี้ประมาณน่าจะแปดเดือน แต่หมายความว่าทั้งหมดนี้แปดเดือนทั้งหมดไหมมันมีแปดเดือนอยู่ชุดหนึ่งประมาณน่าจะเกินน่าจะครึ่งหนึ่งอะเกินแล้วครับนี่มีหน่อทุกถุงครับนี่ดูความสูงนี่ครับทุกเทียบกับคนก่อนครับนี่ที่ลุงชอบพูดว่าใหญ่ยาวถุงเขาเรียกว่ายื่นมือเลยครับนี่ ดูมือลุงดีครับนี่เกินแล้ว นะครับ แล้วก็มีหน่อนี่คือข้อดีแบบนี้คือโตเร็ว โตเร็วครับคือใหม่ๆทีแรกอะคนสนใจเรื่องของเง่าแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวสอดแทรกว่ามันบางทีแล้วเง่าเนี่ยมันยังมองไม่เห็นหน่อนะครับตัวตัวนี้เห็นหน่อเลยนะครับนี่มาดูเอามาดูโฟกัสกันหน่อย นะครับนี่นี่เห็นไหมครับนี่อันนี้หน่อนะครับนี่หน่อใหม่นี่หน่อใหม่แต่บางอันมันหน่อมันไม่ใช่เขาเรียกไม่ได้หน่อแบบนี้มันขึ้นไปแล้วนะครับเนี่ยวิธีการเราก็เลี้ยงครับเอาถุงเล็กมาเปลี่ยนนะครับมาเปลี่ยนแล้วก็เลี้ยงครับเนี่ย บางอันนี่ก็เห็นไหมฮะเนาะเพียบไปหมดเลย คนนิยมมากตอนนี้ครับ อ่าอันนี้ก็จะให้ดูครับนี่เดี๋ยวลุง จับมาเห็นไหมครับนี่ ดูรากโอ้โหนี่ นี่ อันนี้วันนี้จะไปส่งให้วัด อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปรดน้ำนะครับปรากฏว่าดูดิครับมันกินน้ำเก่งนี่เดี๋ยวเราไปส่งให้วัดครับ เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วครับพรุ่งนี้ไปส่งในวัดนี่ เห็นตรงนี้ก็ สวยเลย อันนี้เขามีหน่อแล้วบางบางถุงนะครับนี่ กับอันนี้ก็มีหน่อครับแต่ดูหน่อนี่เทียบกันนะครับนี่ แล้วก็ความความใหญ่ของถุงนะครับเนี่ยเลี้ยงมาจนนานแล้วครับนี่อันนี้ก็สวยครับแต่ว่าต้องดูแลให้ดีหน่อย นะความอึดความทนนะมันสู้ถุงใหญ่ไม่ได้อยู่แล้วครับ ทีนี้บางคนว่าแพงจริงๆก็ไม่แพงนะครับเพราะว่าอันนี้ถ้ามีจำนวนก็ ตอนนี้เราขายอยู่ กันหน้าสวนเนี่ยหลายคนก็มาใช้เยอะครับนี่เห็นไหมครับ นะ ปลูกอย่างนี้สบายใจ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการเยอะๆก็มีส่วนลดครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่ อ้าวนี่นะครับก็เป็นซางหม่นครับอ่าตอนนี้มีนำเสนอสองสองแบบคือถุง อ่าสี่คูณเก้ากับถุงหกคูณสิบสองครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเรามีหลายตัวนะครับนี่นี่ไผ่เลี้ยงหวานซางหม่นนี่ไผ่ ซางหม่น อันนี้เลี้ยงหวานอันนี้ซางหม่นซางหม่นเยอะเลยครับนี่ นี่กำลังเตรียมไว้ครับท่านใดที่สนใจอยากจะปลูกไผ่นะครับมาดูได้เลยอนุเก้าดาวครับ เก้าดาว อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ